สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเลือกเพาะเห็ดและวิธีการดูแลรดน้ำในช่วงหน้าร้อนนะครับหลายๆคนนะครับหลายๆภาคทั่วทั้งประเทศตอนนี้ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันแล้วก็คืออากาศร้อนถึงร้อนมากนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยต่อวันน่าจะเกินสามสิบห้าองศานะครับเพราะฉะนั้นถ้าอุณหภูมิที่มันร้อนขนาดนี้นะครับเห็ดบางชนิด จะไม่ค่อยออกดอกนะครับวันนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีเห็ดชนิดไหนบ้างนะครับที่สามารถจะปลูกได้ในหน้าร้อนของเมืองไทยแบบนี้นะครับผมเอาละครับขอแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับสองประเภทนะครับเห็ดสองประเภทที่เราจะแบ่งเนี่ยก็คือเห็ดที่ชอบอากาศร้อนและเห็ดที่ชอบอากาศเย็นนะครับ เห็ดที่ชอบอากาศร้อนนะครับที่สามารถปลูกได้ในฤดูร้อนนะครับจะแบ่งออกได้เป็นอีกสองจำพวกนะครับก็คือเห็ดที่สามารถ ปลูกในถุงนะครับ กับเห็ดที่จำเป็นต้องเพาะในชั้นปลูกนะครับก็จะแบ่งออกมาอีกเป็นสองจำพวกมีอะไรบ้างนะครับก็คือนะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือ อันดับแรกนะครับเราจะพูดถึงเห็ดที่สามารถเพาะได้ในถุงนะครับก็จะมีนี่ครับอันดับแรกเลยก็คือเจ้าเห็ดขอนขาวนะครับบางที่ก็เรียกเห็ดขอนขาวบางที่ก็เรียกเห็ดขอนดำนะครับอ่าเห็ดตัวนี้จะชอบร้อนนะชอบอุณหภูมิตั้งแต่สามสิบสี่องศาขึ้นไปแต่ไม่เกินสี่สิบองศานะครับและก็ชอบความชื้นเยอะๆก็คือร้อนและชื้นนั่นเองสามารถปลูกได้ในฤดูร้อนและก็อากาศของประเทศไทยตลอดทั้งปีนะครับนี่คือเห็ดขอนขาวนะครับเห็ดที่เหมาะกับฤดูร้อนอันดับแรกนะครับส่วนอันดับต่อไปนะครับ ปลูกได้ทั้ง ในถุงและก็ปลูกได้ทั้งในแปลงนะครับก็คืออันนี้นะครับอันนี้คือเห็ดโคนน้อยนะครับเห็ดโคนน้อยก็สามารถจะปลูกได้ทั้งในแปลงแล้วก็ปลูกได้ในถุงที่ใช้ขี้เลื่อยเป็นวัสดุเพาะนะครับก็จะชอบความร้อนใกล้เคียงกันก็คือตั้งแต่สามสิบสองขึ้นไปถึงสามสิบแปดนะครับแล้วก็ชอบความชื้นนะครับอันนี้ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถจะปลูกได้นะครับในฤดูร้อนและก็ฤดูอื่นๆนะครับที่ เมืองไทย ของเรานะครับ เห็ดตัวต่อไปนะครับที่นิยมปลูกอีกตัวหนึ่งก็คือเห็ดฟางนะครับเห็ดฟาง ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเห็ดฟางที่เป็นกองสูงกองเตี้ยตะกร้าหรือว่าเห็ดฟางโรงเรือนก็จะนิยมปลูกมากในฤดูร้อนและให้ผลผลิตมากในฤดูร้อนเช่นกันนะครับอุณหภูมิก็ตั้งแต่สามสิบกว่าองศาขึ้นไปโดยที่ไม่เกินสี่สิบองศานะครับเห็ดจะชอบและออกได้ดีนะครับ เอาละครับนี่ก็คือเห็ดหลักๆที่เราควรปลูกในหน้าร้อนอ้อลืมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเขาจะเรียกเห็ดบดนะครับหรือเห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดลมนะฮะเห็ดตัวนี้หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็ดตัวนี้นะครับก็สามารถปลูกได้ในฤดูร้อนเช่นกันแต่ว่าจะมีเทคนิคและวิธีการที่จะต้องดำเนินการคือเรื่องการอบซึ่งจะ ต้องนำเสนอกันต่อไปในอนาคตเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะมีวิธีการอบและทำก้อนเห็ดบดเห็ดลมเนี่ยให้ดูอีกนะครับต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเห็ดสี่ตัวหลักๆนะครับที่เหมาะจะปลูกในฤดูร้อนนะครับแต่ ต่อไปนะตัวต่อไปตัวที่ห้า ถามว่าเหมาะจะปลูกในฤดูร้อนหรือไม่นะฮะเพื่อนๆลองดูนะครับอันนี้เราเรียกว่านางลมเทานะที่เพื่อนๆเห็นทางด้านนี้เราเรียกว่านางลมเทานะครับนางลมเทาเนี่ยถามว่าเหมาะหรือไม่นะฮะ เขาสามารถจะทนอากาศร้อนและออกดอกได้นะครับในฤดูร้อนแต่ว่า ถ้าร้อนจัดเกินสี่สิบ หรือสามสิบแปดขึ้นไปก็จะออกได้น้อยและลักษณะของดอกของเขาออกมามันจะกลายเป็นสีขาวนะครับคือถ้าความชื้นยิ่งน้อยสีของดอกก็จะยิ่งซีดลงนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าหน้าร้อนนางลมเทาปลูกได้ไหมปลูกได้หน้าร้อนเมืองไทยสามารถเพาะนางลมเทาได้นะครับ ทำให้ เอามาทดแทนตลาดของ เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับซึ่งเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า ดอกที่ออกมานะครับในช่วงฤดูร้อนเนี่ย จะมีความแตกต่าง นะฮะจะมีความแตกต่างหลายๆคนอาจจะเคยปลูกในหน้าฝนหรือในหน้าหนาวนะครับดอกที่เขาออกมาเนี่ยจะเป็นสีเข้มนะฮะจะเป็นสีค่อนข้างไปทางสีดำเข้มนะครับแต่เห็ดที่ปลูกในฤดูร้อนนะฮะข้อที่หนึ่งจะออกยากนะฮะดอกเห็ดจะออกยากมากถ้าอุณหภูมิเกินสามสิบสี่องศาขึ้นไปแล้วนะครับดอกเห็ดจะค่อนข้างออกได้น้อยถึงน้อยมากนะครับระยะเวลาในการออกดอกต่อรอบก็นานขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้น เพื่อนๆ ที่คิดจะเพาะเห็ดในช่วงฤดูร้อนก็คือมีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้นะครับขอให้อดใจไว้ก่อนในเรื่องเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับเพราะว่า นางฟ้าภูฏานนั้นมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ ประสบการณ์อย่างมากเพื่อที่จะช่วยทำให้เขาออกดอกนะครับ ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีนำเสนอไปแล้วในบางคลิปนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับ ที่หลีกเลี่ยงได้ แนะนำว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังไม่เหมาะในการปลูกเห็ดนางฟ้าภูฏานนะครับเพราะว่าหนึ่งปลูกออกมาแล้ว ดอกออกมาก็จะได้ผลผลิต น้อยลง สีสันไม่สวยงาม ทิ้งช่วงนาน ถึงแม้ว่าราคาจะสูงขึ้นก็ตามแต่เราก็จะไม่มีดอกเห็ดขายเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะปลูกเห็ดในช่วงฤดูร้อนก็มีแนะนำไปแล้วนะครับหลายๆตัวด้วยกันนะครับนางลมเทานะครับเห็ดขอน เห็ดคนน้อยเห็ดบด เห็ดฟางนะครับ สี่ห้า ตัวนี้เหมาะในการปลูกในฤดูร้อนนะครับส่วนตัวที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงอย่างเช่นเห็ดหูหนูเห็ดยานางิ เห็ดเป๋าฮื้ออันนี้คือผมไม่เคยทำนะครับก็จะไม่ได้แนะนำเพราะเราไม่ชำนาญนะครับจะไม่เคยทำเห็ดพวกนี้นะครับ ก็สรุปหลักๆได้ว่าในฤดูกาลที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นเราจำเป็นจะต้องปรับตัวนะครับเพื่อเปลี่ยนให้มันทันกับการเพาะปลูกนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเป็นฤดูร้อนเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงการเพาะปลูกเห็ด ถ้าเราจะปลูกเห็ดเดียวตลอดนะครับทั้งปีบางครั้งบางทีมันทำให้เราขาดช่วงขาดรายได้เพราะว่า ยากหมดยากตั้งแต่ขั้นตอนการบ่มบ่มเชื้อเชื้อก็เดินช้าบางครั้งก็เชื้อน็อกนะครับเปิดดอกดอกก็ไม่ออกดอกออกก็ไม่สวย ดอกออกมาไม่สวยแถมยัง ทิ้งช่วงนานนะครับนี่ก็เป็น ข้อหลักๆของนะครับการเพาะเห็ดนะครับนางฟ้า หรือการเลือกเพาะเห็ดในฤดูต่างๆนะครับ วันนี้ก็แนะนำไว้ประมาณนี้เดี๋ยวตอนท้ายต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะ รดน้ำ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าในฤดูร้อนแบบนี้อ่าตอนนี้นะครับตอนประมาณเที่ยงกว่าแล้วเกือบบ่ายโมงที่ถ่ายคลิปอยู่นะอุณหภูมิสามสิบหกองศานะครับเมื่อเช้าผมลดแบบนี้ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ วันหนึ่งผมจะลดแบบนี้ สองถึงสาม ครั้งแล้วแต่ว่า จังหวะ ช่วงไหนมันร้อนมากก็จะต้องเพิ่มน้ำเพิ่มไปอีกนะครับเพื่อช่วยทำให้เห็ดออกดอกได้นะครับคือทำให้มันเย็นเย็นไปทั่วในบริเวณนะครับแค่เราติดสปริงเกอร์เพียงเล็กน้อยมันไม่ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นการรดน้ำแบบที่ฟาร์มเนี่ยมันจะช่วยทำให้เห็ดหนึ่งไม่แห้งเหลืองตายนะครับสองช่วยเพิ่มความชื้นในโรงเรือนและบรรยากาศโดยรอบนะครับทำให้เห็ดเราเนี่ยมันมีการกระตุ้นออกดอกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราไม่ขาดรายได้ในช่วงฤดูร้อนนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะรดน้ำให้เพื่อนดูนะครับ ก่อนปิดท้ายคลิปนี้นะครับ เอาลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูการรดน้ำเห็ดนะครับ ในช่วงหน้าร้อนนะครับ มันจะต้องรดให้พื้นอย่างเงี้ยฮะ มันชุ่มให้ดินมันชุ่มเลยนะครับ เนี่ยครับ ลองตามเข้ามาครับ เข้ามาดูครับ น้ำนะครับ ที่เราเอามานะครับ เราก็ไปดูดออกมาจากบ่อ นะครับ ก็มาลดในโรงเรือนได้นะครับ น้ำสะอาด นี่นะครับ รดที่แสลน รดที่แสลนรดที่ก้อนเห็ด เราทำอย่างเงี้ยวันละ สองถึงสามครั้งนะครับ จะช่วยให้ความชื้นในโรงเรือนนะครับเป็นเพียงพอ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปฉีด รดหลังคาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลดหลังคาด้วยนะครับ ซึ่งหลังคานี่ก็สำคัญ นี่นะครับ เราลดไปเลยครับ จะช่วยลดความร้อนนะครับ ในโรงเรือน ทำให้เห็ดเราออกง่ายๆขึ้นนะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้ครับนี่ก็เป็นวิธีรดน้ำในช่วง ฤดูร้อนนะครับ ของทางฟาร์มเนี่ยนะครับ สังเกตที่พื้นนะครับ จะปล่อยให้น้ำมันนองอย่างนี้เลยนะครับอ้าวฝากไว้ด้วยด้านล่างนะครับ มี description อยู่นะครับ มีลิงก์อยู่อ่า Lazada Shopee นะครับ ใครถูกใจลิงก์ไหนแอปไหนก็ไปช้อปปิ้งลองเอาเห็ดนะครับ ไปทดลองปลูกกันได้นะครับ ลองลองอุดหนุนกันได้นะครับอ่าวันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ